สวัสดีนักศึกษาพระบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 17 เรื่องสัทธิวิหาริกของพระเถระชื่อว่าสารีบุตร ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 77 เริ่มตั้งแต่อทนังสัทธาเป็นต้นไป อถะครั้งนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้วว่า อาสยานุสยญาณัง นามะ ชื่ออันว่าอาสยานุสยญาณ เอตัง นั่นโหติ ย่อมมี พุทธานัง แก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ปารมิโย ทรงยังบารมีทั้งหลาย ปูเรตวา ให้เต็มแล้ว ทะสะสหัสสะโลกธาตุง ทรงยังโลกธาตุ10,000 อุณนาเทตวา ให้บรรลือขึ้นแล้ว ปัตตานัง ทรงบรรลุแล้ว สัพพัญญุตัง ซึ่งความเป็นแห่งพระสัพพัญญุตญาณ เอวะ นั่นเทียว อิติ ดังนี้ นัง โยกเถรัง กะพระเถระนั้น อาวัชชันโต ทรงรำพึงอยู่ว่า เอโส โยกภิกขุ อันว่าภิกษุนั่น ปัปพชิโต บวชแล้ว กะตระกุลานุโข แต่ตระกูลไหนหนอแล อิติ ดังนี้ ยัตตวา ทรงทราบแล้วว่า เอโสภิกขุโยกขึ้นมา อันว่าภิกษุนั่น ปัปพชิโตขึ้นมา บวชแล้ว สุวรรณการกุลา แต่ตระกูลแห่งบุคคลผู้กระทำซึ่งทอง อิติ ดังนี้ โอโลเกนโต ทรงตรวจดูอยู่ อัตภาเว ซึ่งอัตภาพทั้งหลาย อตีเต ในการอันล่วงไปแล้ว ทิสวา ทรงเห็นแล้ว อัตภาวะสตานิ ซึ่งร้อยแห่งอัตภาพทั้งหลาย ปัญจะห้า ตัสสะโยกภิกขุโน ของภิกษุนั้น นิพพัตตานิ อันบังเกิดแล้ว ปฏิปาติยา ตามลำดับสุวรรณการกุเล ในตระกูลแห่งบุคคลผู้กระทำซึ่งทองเอวะนั่นเทียวจินเตตวาทรงดำริแล้วว่ารัตตสุวรรณังอันว่าทองมีสีสุกเอวะนั่นเทียวอิมินาทหะเรนะอันภิกษุหนุ่มนี้กรนเตนะผู้กระทำอยู่สุวรรณการกัมมังซึ่งกรรมแห่งบุคคลผู้กระทำซึ่งทองทีครตังสิ้นกาลนานสัมปริวัติตังให้เป็นไปพร้อมรอบแล้วให้เป็นไปรอบพร้อมแล้วจินตเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยความคิดว่าอหังขึ้นมาอันว่าเรากริสสามิจักกระทำปุปผานิโยกขึ้นมาซึ่งดอกไม้ทั้งหลายกันนิการะปุปผะปทุมะบุปผาทีนิมีดอกกันนิกาและดอกปทุมเป็นต้นอิติดังนี้อสุภปฏิกูลกัมมัฏฐานังอันว่าอสุภปฏิกูลกัมมัฏฐานณวัตติย่อมไม่ควรอิมัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุหนุ่มนี้กัมมัฏฐานังโยกขึ้นมาอันว่ากัมมฐานมนาปังอันเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบเอวะนั่นเทียวกัมมัฏฐานะสัปปายังเป็นกรรมฐานอันเป็นสัปปายะอัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุหนุ่มนั้นโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้อุยโยเชตวาทรงส่งไปแล้วเถรังซึ่งพระเถระวัจเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยพระดำรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรตวังขึ้นมาอันว่าเธอปัสสิสสิจักเห็นภิกขุงซึ่งภิกษุผู้ตยาอันเธอทัตตวาให้แล้วกัมมัฏฐานังซึ่งกรรมฐานกิละมิตังให้ลำบากแล้วมาเสตลอดเดือนทั้งหลายจัตตาโรสี่ปัตตัง ผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์ปัจฉาภัตเต ในภายหลังแห่งภัตอัจฉะในวันนี้เอวะนั่นเทียวตวังขึ้นมาอันว่าเธอคัจฉะจงไปเถิดตวังอันว่าเธอคัจฉะจงไปเถิดอิติดังนี้มาเปตวาทรงเนรมิตแล้วสุวรรณปทุมังซึ่งดอกปทุมอันเป็นวิการแห่งทองจักกะมัตตังมีจักเป็นประมาณอิทธิยาด้วยพระฤทธิ์กัตตวาทรงกระทำแล้วมุนจันตังวิยะให้เป็นเราวกะว่าปล่อยอยู่อุทกะพินทูหิซึ่งหยาดแห่งน้ำทั้งหลายปัตเตหิจะจากใบทั้งหลายด้วยเอวะนั่นเทียวนาเลนะจะจากก้านทั้งหลายด้วยหันทะเอาเถิดตวังขึ้นมาอันว่าเธออาทายะถือเอาแล้วอิมังปทุมังซึ่งดอกปทุมนี้ทเปตวาวางไว้แล้ววาลุกราสิมหิบนกองแห่งทรายวิหารปัจจันเต ในที่สุดเฉพาะแห่งวิหาร นิสีทิตวา นั่งแล้ว ปัลลังเกนะโดยบัลลังก์สัมมุขัตถาเน ในที่มีหน้าพร้อมกโรหิจงกระทำปริกัมมัง โลหิตกัง โลหิตกัง สีแดง สีแดง อิติ ดังนี้ อิติ ดังนี้ อทาสิ ได้พระราชทานแล้ว ตัสสะโยกภิกขุโน เมื่อภิกษุนั้น คันหันตัสสะ คันหันตัสสะ รับอยู่ ปทุมัง ซึ่งดอกปทุม หัตถโต จากพระหัตถ์สัตถุของพระศาสดา เอวะ นั่นเทียว จิตตัง อันว่าจิตปสีทิลึผ่องใสแล้ว โสโยกภิกขุ อันว่าภิกษุนั้น คันตวา ไปแล้ว วิหารปัจจันตัง สู่ที่สุดเฉพาะแห่งวิหาร อุตสาเปตวา พูนขึ้นแล้ว วาลุกัง ซึ่งทราย ปทุมนาลัง ยังก้านแห่งดอกปทุม ปเวเสตวา ให้เข้าไปแล้ว ตัทธะโยกวาลุเก ในทรายนั้น นิสินโน นั่งแล้ว ปัลลังเกนะ โดยบัลลังก์สัมมุเข ในที่มีหน้าพร้อม อารภิปรารภแล้ว ปริกัมมัง ซึ่งบริกรรมว่า โลหิตัง โลหิตัง สีแดง สีแดง อิติ ดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้น นีวรนานิ อันว่านิวรณ์ทั้งหลาย อัสสะโยกภิกขุโน ของภิกษุนั้น วิขำพิงสุระงับแล้ว ตังคนัง ในขณะนั้น เอวะ นั่นเทียว อุปจารัชชานัง อันว่าอุปจารฌาน อุปปัชชิเกิดขึ้นแล้ว โสภิกขุโยกขึ้นมา อันว่าภิกษุนั้น ปฐมัชฌานัง ยังปฐมฌาน นิพพัตเตตวา ให้บังเกิดแล้ว ตัง อันตรัง ในลำดับแห่งปฐมฌานนั้น ปฐมัชฌานัง โยกขึ้นมา ยังปฐมฌาน ปาเปตวา ให้ถึงแล้ว วสีภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งคุณชาติ มีความคล่องแคล่ว อาการเรหิ โยกขึ้นมา โดยอาการทั้งหลาย ปัญจหิ อาการเรหิ ปัญจหาการเรหิ ตัดบทเป็นปัญจ ปัญจหิบวกอาการเรหินะครับ สองศัพท์ อาการเรหิ โดยอาการทั้งหลาย ปัญจหิ ห้า ยะถานิสินโนวะ ผู้นั่งแล้วอย่างไรเทียว ปัตตวา บรรลุแล้ว ชานัง โยกขึ้นมา ซึ่งฌานทั้งหลาย ชานานิ โยกขึ้นมา ซึ่งฌานทั้งหลาย ทุติยฌานาทีนิ มีทุติยฌานเป็นต้น กีลันโตนิสีทติ แปลพร้อมกันนะครับ นั่งเล่นอยู่แล้ว ชานะกีลัง เล่นด้วยฌาน จตุตถัดชาเน ในจตุตฌาน วสีภูเต อันมีความคล่องแคล่วเป็นแล้วสัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วซึ่งความที่ออกมาจากภาวังนะครับชานานังแห่งฌานทั้งหลายอุปปนภาวังเป็นคุณชาติเกิดขึ้นแล้วตัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นโอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่ว่าเอโสโยกภิกขุอันว่าภิกษุนั่นสักขิสตินุโขจักอาจหรือหนอแลเพื่ออันออกมาจากตุงนะครับเพื่ออันวิเสสังยังคุณวิเศษอุตริงอันยิ่งนิพพัตเตตุงให้บังเกิดธรรมตายะตามธรรมดาอัตโนของตนอิติดังนี้ยัตตวาทรงทราบแล้วว่าโสภิกขุโยกขึ้นมาอันว่าภิกษุนั้นณสักขิสติจักไม่อาจอิติดังนี้อธิษฐหิทรงอธิษฐานแล้วว่าตังปทุมังอันว่าดอกปทุมนั้นมิลายตุจงเหี่ยวแห้งเถิดอิติดังนี้ตังโยกปทุมังอันว่าดอกปทุมนั้นมิลายันตังเหี่ยวแห้งอยู่กาละวันนังเป็นดอกไม้มีสีดำอโหสิได้เป็นแล้ววิยะราวกะปทุมังอันว่าดอกปทุมอันนี้แปลเข้าครึ่งศัพท์ไปก่อนนะครับปุคเลนะโยกขึ้นมาอันบุคคลมัทธิตะขยี้แล้วหัตเถหิด้วยมือทั้งหลายโสโยกภิกขุอันว่าภิกษุนั้นวุฒายะออกแล้วชานาจากฌานโอโลเกตวาแลดูแล้วตังโยกปทุมังซึ่งดอกปทุมนั้นปัสสิเห็นแล้วอนิจจลักขณังซึ่งอนิจจลักขณะมนสิกาเรนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยมนสิการว่าอิทังปทุมังอันว่าดอกปทุมนี้ชรายะอัญชราปะหตังกระทบแล้วปัญญายติปรากฏอยู่กิงนุโขมีโขขึ้นมาด้วยนะครับตกโขไปนะครับหรือหนอแล อนุปาทินนเกปิแม้ครั้นเมื่ออนุปาทินนกะสังขารชรายะอัญชราอภิพุยะมาเนครอบงำอยู่เอวังอย่างนี้กถานามะชื่ออันว่าวาจาเครื่องกล่าวอุปาทินนเก ในอุปาทินนกะสังขารนัตถิย่อมไม่มีหิเพราะว่าชราอันว่าชราอภิภวิสติจักครอบงำอุปาทินนกังโยกขึ้นมาซึ่งอุปาทินนกะสังขารอิทังปิแม้นี้อิติดังนี้ปณะก็ตัสมิงโยกอนิจจลักขเนครั้นเมื่ออนิจจลักขณะนั้นเตนะภิกขุนาโยกขึ้นมาอันภิกษุนั้นทิฏเถเห็นแล้วทุกขลักขณังจะขึ้นจะมาด้วยนะครับอันว่าทุกขลักษณะด้วยอนัตตลักขณังจะอันว่าอนัตตลักษณะด้วยเป็นลักษณะ เตนะภิกขุนาโยกขึ้นมาอันภิกษุนั้นทิฏฐังเห็นแล้วเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นภวาอันว่าภพทั้งหลายตโยสามอาทิตตาวิยะจะขึ้นจะมาด้วยนะครับเป็นราวกะว่าอันไฟติดทั่วแล้วด้วยวิยะเป็นราวกะว่าซากศพกุณปังนะครับสาวกุณปังแปลว่าซากศพปุกคะเลนะโยกขึ้นมาอันบุคคลพัทธะผูกแล้วกันเถจะที่คอด้วยหุตวาโยกขึ้นมาเป็นขายิงสุปรากฏแล้วตัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นตัดสมิงคเนในขณะนั้นกุมารกาอันว่าเด็กชายทั้งหลายโอตริตวาข้ามลงแล้วสรังสู่สะเอกังแห่งหนึ่งอวิทูเรในที่ไม่ไกลตัสสะโยกภิกขุโนแห่งภิกษุนั้นพันชิตวาหักแล้วกุมุทานิซึ่งดอกโกมุตทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำราสิงให้เป็นกองทะเลบนบกโส โยกภิกขุอันว่าภิกษุนั้นโอโลเกสิแลดูแล้วกุมุทานิซึ่งดอกโกมุตทั้งหลายทะเลจะบนบกด้วยชะเลจะบนในน้ำด้วยอัฐะครั้งนั้นกุมุทานิอันว่าดอกโกมุตทั้งหลายชะเลในน้ำอุปัฏฐหิงสุปรากฏแล้วอัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นอภิรูปานิเป็นดอกไม้มีรูปงามปักขรันตานิวิยะเป็นราวกับว่าหลั่งออกอยู่อุทกังซึ่งน้ำหุตวาโยกขึ้นมาเป็นกุมุทานิโยกขึ้นมาอันว่าดอกโกมุตทั้งหลายอิตรานิเหล่านอกนี้ปริมิลาตานิเหี่ยวรอบแล้วอัคคักเคสุที่ปลายและปลายทั้งหลายโสโยกภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอัตถสะได้เห็นแล้วลักขณานิโยกขึ้นมาซึ่งลักษณะทั้งหลายอนิจจลักขณาทีนิมีอนิจจลักษณะเป็นต้นสุดถุตรังด้วยดีกว่าว่าชราอันว่าชราปะหารติย่อมกระทบอนุปาทินกังซึ่งอนุปาทินกะสังขารเอวังอย่างนี้ณปหาริสติจักไม่กระทบอุปาทินกังซึ่งอุปาทินกะสังขารกิงอย่างไรอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วว่าอิธานิในการนี้กัมมัฏฐานังอันว่ากรรมฐานอิมัสสะภิกขุโน ของภิกษุนี้ปากตีภูตังเป็นคุณชาติมีความปรากฏเป็นแล้วโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้นิสินโกประทับนั่งแล้วคันธกุติยังวะในพระคันธกุฎีเทียวมุนจิทรงเปล่งแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีโสโยกโอภาโส อันว่าพระรัศมีนั้นปะหริกระทบแล้วมุขังซึ่งหน้าตัสสะโยกภิกขุโนของภิกษุนั้นอัถะครั้งนั้นอัสสะโยกภิกขุโนเมื่อภิกษุนั้นโอโลเกนตัสสะแลดูอยู่จินตเนนะโยกขึ้นมาเปิดเลขในด้วยความคิดว่าเอตังโยกการนังอันว่าเหตุนั่นกิงนุโข อะไรหนอแลอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาคันตวาวิยะเป็นเราวกะว่าเสด็จมาแล้วทิโตประทับยืนแล้วสัมมุเขในที่มีหน้าพร้อมอโหสิได้เป็นแล้วโสโยกภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอุทายะลุกขึ้นแล้วปักคันหิประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชลีอัถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาสัลลักเขตวาทรงกำหนดแล้วธัมมังโยกขึ้นมาซึ่งธรรมสัปปายังอันเป็นที่สบายอัสสะโยกภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าจบการแปลธรรมบทภาคที่7ครั้งที่17แต่เพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดตำรับตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ